สวัสดีค่ะพวกเราสองคนพี่น้องใบเตย
สวัสดีค่ะ ไม่ต้อง
ในช่องน่ารัก Channel
น่ารัก Channel
วันนี้นะคะพบกับพวกเราในช่วงสองพี่น้องเข้าครัวกันนะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะก็คือครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆนะคะ มีอุปกรณ์มีวัตถุดิบแค่อย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลนั่นเองวันนี้เราจะมาทำอะไรคะใบตอง
แอปเปิ้ล
อบกรอบ ในหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ แล้วมีแอปเปิลเยอะเลยดูสิ Snow White เออ
ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเดี๋ยวน้องใบตองนะคะก็จะเอาแอปเปิ้ลทั้งหมดนะคะไป ล้างก่อนนะคะ
แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหั่นกัน โอเคไปล้างก่อนนะคะ
หลังจากที่เรานะคะไปล้างแอปเปิลเสร็จแล้วนะคะก็ เดี๋ยวน้องใบตองนะคะก็จะ เอาน้ำกับเกลือนะคะมาคนให้ละลายเพื่อไม่ให้แอปเปิล
ดำ
ดำนะคะก็มา
ใช่แล้ว
ทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกน้องใบตองจะเทน้ำใส่ลงไป โอเคค่ะแล้วก็เอาเกลือ ใส่ลงไป เรานะคะก็จะใส่เกลือเท่านี้นะคะลงไปในนี้แล้วก็คนให้ละลาย
แล้วก็คน อ่า
เดี๋ยวพี่ใบเตยนะคะก็จะมาหั่นแอปเปิ้ลของเรานะคะ
หั่น ผ่าครึ่ง
นี่อุ้ย ไม่รู้
ผ่าครึ่ง เอาออกก่อน
ไม่
แล้วก็หั่นแบบนี้นะคะ ให้มันบางๆหน่อย มันจะได้แบบมีความกรอบนะทุกคน ก็แล้วแต่เรานะคะทุกคนว่าเราอยากจะหั่นแบบไหน
ใช่
บางหนาแค่ไหนก็ได้หมดเลย แล้วก็เอาแช่น้ำเกลือหน่อย
แช่
มันก็จะไม่เท่ากันเพราะว่าเราใช้มือหั่นนะ
น้ำที่น้องใบตองคนไป โอ้
นี่ โอ้ อันนี้
อันนี้บาง
เมนูนี้เคยทำหรือยังคะน้องใบตอง
no
ยังไม่เคยเอาผลไม้เข้าหม้อทอด
ไม่ค่ะ
ใช่ไหมคะเราเคยเอาแต่กล้วยเนาะ เราทำกล้วยฉาบในหม้อทอดแต่ว่าแอปเปิลหรืออย่าลืออะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่เคยทำครั้งแรกนะคะ
ใช่
เดี๋ยวน้องใบตองนะคะให้พี่ใบเตยนะคะหั่นสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกัน นี่ โอ้ยเดียว
หลังจากที่เราหั่นเสร็จนะคะทุกคนก็มาอยู่ในน้ำเกลือแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมานะคะแล้วก็มาซับน้ำเกลือออกนะแล้วก็เอาเข้าหม้อทอดของเราเลยเราใช้ทิชชู่ซับให้มันแบบแห้งหน่อยถ้าไม่งั้นมันจะเปียกไป
ใช่ ถูก
มันเปียกไม่ได้หรอ
มันเปียกแล้ว
ใช่มันเปียกแล้วมันไม่ได้
มันจะต้อง แห้งหน่อยค่ะ
อุ๊ยขาด
ไม่เป็นไรค่ะ จับ
อย่าให้ทิชชู่ไปติดไป
แล้วเราก็จะ
ไม่ติดไม่ติด
เรียงให้เต็มเลยใช่ไหมคะเราใช้ไฟเท่าไหร่แต่ แม่เราคิดว่าจะใช้ไฟน้อยก่อนนะคะเพราะว่ากลัวข้างนอกมันไหม้นะ จะเอาเริ่มที่ไฟสัก160
160
ตอนนี้ก็ดูน้องใบตองพี่ใบเตย
อันนี้แค่ลูกครึ่ง
ซับ แค่ลูก
ลูกครึ่งเหรอ
ลูกครึ่งลูกครึ่งเหรอ
ลูกครึ่งอะไร
ครึ่งคืออะไรคะ
ลูกครึ่งคือลูกครึ่งฝรั่ง
ลูกครึ่ง ลูกครึ่งฝรั่ง
แล้วไม่ต้องมันคือลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไรคะ
ลูกครึ่งจีน
จีนไทยใช่ไหม
จีนไทย
ลูกครึ่งหมา
เอ้ย
แล้วต้องลูกครึ่งจีนค่ะพี่เตยคือลูกครึ่งอะไรก็ไม่รู้นะคะ
อุ้ยหัก
เอาชิ้นนี้ชิ้นนี้
โอ้อันนี้บางใช้ได้
น้องไม่ต้อง
มาดูแอปเปิลทอดกรอบก่อน
ใช่
โอเค
เรามาทำผล
พอแล้วเนาะ
พอแล้วค่ะ
ไม้ทอดกรอบ กัน
โอเค แล้วต่อไปนะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าหม้อทอดเลยเราใช้สัก100
108
160ดีไหม
10
106
เลย 10 นาทีก่อนโอเค
160 เอาลองโอเคได้
เราไม่เริ่มจาก5 นาทีก่อนหรอคะ
10 นาทีเลย
10 ไปเลยแล้วค่อยดูเอาว่ามัน
เดี๋ยวน้องใบตองนะคะก็จะเอาใส่เครื่อง
เอาแอปเปิลใส่เครื่องหม้อทอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะแล้วก็
ใช้ไฟ
ใช้ไฟ10
อันนี้ใช้เวลาใช่ไหมคะ10 นาที
ใช่เวลา10 นาที
10 นาทีกับอุณหภูมิ160 องศา
160
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวรอ10 นาทีใช่ไหม
10 นาทีเรามาเจอกันไป
ตอนนี้นะคะทุกคน10 นาทีผ่านไป
โอ
ว้าว
้
ว้าวว้าว
หน้าตามันก็ดูแห้งๆเลยนะพี่เตยเนาะ
โอ้ยมันยังนิ่มอยู่
งั้นก็กลับด้าน
เราต้องโรยเกลือด้วยไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเราทำเสร็จก่อนนะดูว่าเราจะโรยไว้แต่เราแช่น้ำเกลือไปแล้วนะเมื่อกี้นี้เนาะเพื่อไม่ให้ดำ
ก็น่าจะเค็มอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวเราลองมาชิมลองมาดูหลังจากที่มันกรอบใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันดูแห้งดีแต่ว่ามันยังนิ่มอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเพิ่มอุณหภูมิไหมคะพี่เตย
ลองดูกันได้
เพิ่มเป็น180แล้วก็ต่ออีก10นาทีนะคะทุกคนก็ทดลองไปด้วยกันนะคะ ว่าการจะอบทุเรียนหรือว่า
ทุเรียน
เอ้ย
ทุเรียนแอปเปิ้ล
<laughs> แอปเปิ้ล การที่เราจะ ทอดทุเรียนหรือ
<laughs> อีกแล้ว ก็บอกว่าแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
คือเราคุยเรื่องทุเรียนกันไปแม่รถก็ทุเรียนตลอดเลยนะคะ
แอปเปิ้ล
การที่เราจะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลให้กรอบต้องใช้เวลากี่นาทีนะคะตอนนี้เราเพิ่มต่ออีก10นาทีแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิเป็น180ค่ะ
แอปเปิ้ล
โอเคเดี๋ยวกลับมาดูอะไรคะ
ดู
ทุเรียน
ก็ผ่านไปอีก10นาทีนะคะรวมเป็น20นาทีเนาะเดี๋ยวเรามาดู แอปเปิลของเราเลยนะคะ
อุ้ย
อุ้ยไม่
หายหมดเลย
เอาออกมาให้สว่าง
ดูไม่เหมือนแอปเปิลเลยอะ
มันดูแห้งใช่ไหม
แต่ว่ามันยังไม่กรอบเลยเนี่ย
ใช่ไหม งั้นเราก็ต้องอบต่อไปค่ะ จะไหม้ก่อนไหมคะเนี่ย
นั่นสิ
ก็มันยังไม่
งั้นเราใช้ไฟอ่อน
กรอบไม่ใช่
ใช้ไฟ150องศากับอีก10นาที
10
นะคะเพราะเรา
อีก10 นาที
ใช่เพราะเราต้องการให้มันกรอบ
30 นาที แค่ 20 ตอนนี้อบไป3รอบแล้วค่ะ
แอปเปิลน้ำสิ ตอนนี้รอบที่3อีก10นาทีนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
นี่นะคะแล้วก็เอาเป็นอีก5นาทีนะคะก็คือรวมหมดแล้วก็คือ25นาทีนะคะเพราะว่าเรากลัวมันจะไหม้ก่อนเนาะก็เราเอาออกมาเลยดีกว่ามันก็ไม่ กรอบ
เนาะ มันก็ไม่ค่อยกรอบนะแต่มันก็ดูแห้งนะพี่เตยเนาะ
ใช่
ใช่ นี่นะคะแอปเปิลของเรา
ยำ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 
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะคะหน้าตามันดูกรอบนะแต่ที่จริงมันก็
ใช่มันไม่เหมือนแอปเปิ้ลเลย
เอ้ยตรงเปลือกมันอะมีความกรอบอยู่
เหรอ
เอ้ยกินได้นะ
เป็นไงคะ มันมีความ
เอ้ยมันก็มีความกรอบแบบถ้ามันบางๆอะมันจะกรอบ เนยเพราะเราทำหนาเกินไป
ใช่ถ้าค่ะ
คือตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
ตรงที่บางใช่ไหมคะ
ตรงเนี้ยมันบาง มันแตกออกมาเป็นอันนี้ได้เลย เออว่ามันอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอคะ
อร่อยกว่ากินแอปเปิ้ลธรรมดา
จริงดิ เป็นไงคะน้องพี่ตองเค็มไหมคะเพราะว่าเราแช่น้ำเกลือไปกันดัง
มันอร่อยเพราะมันมีความแบบว่าไม่หวานเกินไปแล้วก็มีความเค็มนิดๆ
หวาน ใช่มันหวานนะแต่ว่ามันก็ไม่หวานเกินไป
เป็นหวานแอปเปิลใช่ไหมคะ
นี่นะคะ
เออ
อันนี้คืออันที่บางๆอร่อยอ่ะ
กรอบนะ ตรงไหนที่มันเราหั่นได้บางมันก็จะกรอบใช่ไหมคะพี่ใบเตย นี่สรุปเราใช้เวลาไปเท่าไหร่คะพี่เตย
25 นาทีค่ะ
25
คือใช้ไฟ150 160ใช่ไหมครั้งแรกเลยใช้160
160
10 นาที
แล้วก็ 180แล้วก็150
โอเค ใครที่มีแอปเปิลอยู่นะคะ แล้วอยากลองทำก็ลองทำดูได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กักตัวอยู่บ้านนะคะ คือออกไปไหนไม่ได้นะ ก็ลองมาทำเมนูแอปเปิล <laughs> แอปเปิลอบ
แอปเปิ้ล
ไอหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
ก็คือมันใช้ได้นะรสชาติคืออร่อยมากมีความแอปเปิลอันนี้ก็คือแอปเปิลแท้100%
ใช่
เผื่อใครแบบเบื่อการกินแอปเปิลแบบแอปเปิลธรรมดาก็ ทำมาเป็นแบบนี้แล้วก็แบบใครไม่กินผลไม้อย่างเงี้ยก็คือมันเหมือนแบบขนมกินเล่นได้เลย
เล
เหมือนเล่เลยใช่ไหมคะ
จืดอันนี้มันก็มีความแอปเปิลอยู่แต่ว่ามัน
มีรสชาติแอปเปิ้ล
กินเพลินกว่าไง
ใช่
เฮ้ยอร่อยอยู่
<laughs> ตากล้องชิม
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
อร่อยแหละ
อร่อย
เอ้ยมันมีความแบบหวานหวานนิดๆอ่ะ
ใช่หวานๆเค็มๆ
เค็มจากที่เราใช้น้ำเกลือเนาะ เฮ้ยได้อยู่เออแม่ไม่คิดว่ามันจะโอเคนะ ทุกคนอ่านนะ
แต่หวานส่วนใหญ่
นี่มันหน้าตาอย่างนี้
มันจะรสชาติหวาน
บางอันก็กรอบมาก พอทิ้งเอาไว้แล้วมันกรอบนะเนี่ย
เค็มไหม
อร่อยอยู่ อร่อยนะ คือออกจากหม้อทอดมันเหมือนนิ่มๆใช่ไหมคะพี่เตยพอมาตั้งให้เย็นพอมันเย็นแล้วมันกรอบเนาะ
มันก็เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยดูค่ะ
กรอบ
ถือว่า
ถ้าบางก็คือกรอบ
เป็นไงคะเมนูนี้
สุดยอดอร่อย
ใช่แต่ว่าใช้เวลานาน25 นาทีนะ
นิดนึง
ถ้าจะทำไม่ให้เปิดไฟก็ทำเยอะๆเลยค่ะทุกคน
แต่ ใช่ไหมใช้25นาทีแต่ว่าระดับไฟเราไม่เท่ากันเนาะ
ค่ะ
ปรับระดับไฟเอาไปไม่ได้คอยเปิดดูดีกว่าเนาะ
ก็เอา160ไปเลย
160 25นาทีเลยใช่ไหมคะแต่ว่าคอย
หรือไม่ก็ 170ประมาณ
ใช่แต่เราก็ต้องคอยเปิดดูเพื่อกลับด้าน
จะ ใช่แต่มันไหม้
ใช่โอเคค่ะคลิปนี้เป็นไงคะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย หวานคออุ้ยไม่ใช่สิ หวานเค็ม